อันนี้ไปต้องแบบต้องการยูเทิร์นแล้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เอาสู้ไปก็แพ้ไม่เอา ขอโทษครับ ไหว้สวยครับงานนี้ไหว้สวยครับขอโทษครับ ไม่ลืมแล้วครับ ขอโทษครับไหว้สวยครับไหว้สวยครับ
คุยได้ได้คุยกับพี่เฉินมาคิดถึงพี่เฉินอะ
เฮ้ยคุยคุยอยู่พี่แต่พี่เฉินเขาเล่นในเมืองอ่ะพี่เลยไม่ค่อยได้
อ๋อเราซ้อมนะโอเคครับ
ใช่พี่ผมอยู่กับทีมมีสปอร์ตเนี่ยเลยพี่
เฮ้ยราคามา อ๋อ อย่างนี้เองก็ว่างอะดิน้อง ไปเว็บต้องมาแล้วมั้งน้องชาย
โอ้โห ว่า ไม่รู้เลยพี่ถ้าเรื่องว่างนี่หนักเลย ผมแบบตารางไม่ค่อยชัวร์เลย
เฮ้ยธนาคารตรงไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะธนาคารอยู่ไหนวะ
เอาละ
ปกติมันต้องมีวงนะ อ๋อ
เอาง่ายๆเอาว่างมา stream ก่อนนี่ไงโดนอีกแล้ว อีกแล้วโดนไปอีกดอก stream บ้าง ขอโทษครับไหว้สวยครับขอโทษครับ จะจะมาให้ไหวครับ ขอโทษครับ ไหว้สวยอีกแล้ว เองตามตัวไอ้มอสมามอบพี่ด้วยบิดพี่สับ <laughs> โอ้พี่เปรมผมบอกเลยนะพี่มอสอ่ะ พี่มอสนี่หนักเลยอ่ะ
นะครับ
พี่ชายชนเราหรือเปล่า
ชนเหรอ
ใช่
ให้ให้ให้ค่าจ่ายค่าเสียหายไหมครับ
ถ้าแบบว่า
เลย
เปล่าแล้วครับ
ถ้าการกินเหล้าไปกี่เอ้ยถ้าการกินเหล้ากินยาเป็นกีฬาพี่มอสห้อยเหรียญทองเต็มคออะพี่พี่เปรม
โทษทีครับ
อันนี้อันนี้เขามีใจนะเนี่ยพี่
ใครครับ
เอ้ยเขาเขามาขอตังค์เขามีใจนั้นน่ะ
ได้เหรอโห
ปกติเขาปล่อยผ่านนั่นน่ะ
เอาดี ก็แซวพี่เกินน้อง เดี๋ยวนี้แซวก็แซวเก่งนะแซวเก่งนะเนี่ยไม่เจอนาน
<laughs> อันนี้คือแค่แก๊งเล่นได้อย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ไม่เหมือนเหมือนจะเล่นได้หมดนะธนาคารอะน้องแต่ว่าสิบคนเนี่ยแต่ถ้าแก๊งอะเล่นได้แค่แก๊งเดียวต่อหนึ่งลูกเก็ตปะ
อ๋อ
ใช่
ถ้าผมไปเล่นคือต้องมั่วใช่ไหมพี่
น่าน่าจะได้อยู่มั้ง
ไม่เปลี่ยนเสื้อกลับไปดูว่าเปลี่ยนเสื้อละ
อ่า
เออไป
โอ้โห
ปาวิตาไม่เรื่องคุยกับเองอะไป
เอาแล้วเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเสื้อมา
ไปลืมลืมวิชาเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ลืมครับพี่ไม่ลืม
ไหนช่วยหน่อย
อันนี้มัน
ทันละห้าทีอะเปลี่ยนชุดหน่อยดิ
ไอเปลี่ยนชุดไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดเลยเหรอพี่
ไปไปชุดไป
เกือบท้ายสุดเลยฮะ
เอาบีเอ็มไปอ่ะเอาบีเอ็มไปทันทันเนี่ยร้านใกล้ๆ
พาพาน้องไปหน่อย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 
เลขสุดท้ายโชคเลขสุดท้าย
เปลี่ยนเป็นชุดเลยเหรอ เอ้ยเครื่องเปลี่ยนเปลี่ยนชุดได้เหรอพี่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยเหรอจริงจังไหมเนี่ย
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลย น้องน้องเลือดเต็มมะ จะเปลี่ยนอะไรได้
เย็ดยังเหรอ เฮ้ยพี่อาเธอร์อย่าอย่ายูทูบแฟชั่นผมนะ Drip check baby
เล่นได้เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ขึ้นแข่ง
อ๋อ
ปาน้อง เลขเสื้อนอกแปดหกสองครับ แปดหกสอง
ตอนนึงอะพี่มือมันสั่นมันโยกมันเลื่อนไม่ได้อ่ะ มันไปหกสามเลยอ่ะ
ต้องต้องกดแล้วก็กดคลิก
อ๋อพิมพ์เอาละเจ๊
เย้
หืมผมโคตรขาวอะพี่
มาน้อง
ไปขาวหรืออาเธอร์เหลืองเอ้ยปักหมุดครับอันนี้
เห็นไหมมันมันไม่ได้เป็นตั้งแต่ที่นี่มันเป็นมันเป็นตั้งแต่ที่นู่นแล้วเพื่อน
เย้
ข่าวจริงข่าวจริงเดินหิมะกันข่าวจริงข่าวจริง
อุ้ย
หน้าเลยอ่ะเด่นเลยอ่ะ
โคตรเข้าอ่ะโคตรเข้าอ่ะโชคเข้าป่ะ
โอ้
พี่กาดูทวิตดิ
มันมาแล้ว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 
เฮ้ยพี่จงพี่จงพี่จง
ฟื้นเลยกูว่าส่งมันเพิ่งฟื้นเลยเอาง่ายๆตั้งแต่บ่ายสามอะกูว่าส่งเพิ่งฟื้นเลย
อาเธอร์ทั้งวันนะ
เชี่ย
ลากจับเลย
แป๊บนึงนะ
เออขยันจัด
ไม่มีใครผ่านมาตรงนี้
Drip check baby
ไอนิดไอนิด
เฮ้ย
ปลดล็อกบี
เฮ้ยผมผมมีเพลงใหม่แล้วพี่จง แบบ diss track อะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
ผมผมแต่ผมไปแบบว่าเอา beat เขามานะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งให้พี่ฟัง
ดู
แต่พี่จะเปิดนะผมทำเล่นกับเพื่อน
ไม่มีฝีมือว่างั้นคือมึงหลอกด่ากูเหรอ
อะไรนะพี่
ผมไม่ต่อยไงพี่
ส่งมาฟังมั่งส่งมาฟังมั่ง
ได้พี่
เล่นลิ้นแล้วนะ
พี่ต้องสอนผมทำอ่ะ อยากเท่ๆบ้างอ่ะ
เอามาแล้วตัวจุดไฟ
สิบคนเนี่ยเพื่อน
ตัวราดน้ำมัน
กลางก็แล้วเข้าเข้าไปเล่นดิพี่เข้ามาเล่น
เดี๋ยวให้น้องให้น้องน้องโชว์
ธนาคาร
โปโลโปโล
อะไรนะ
โปโลแล้วก็
เชี่ย
ต้าไปโชค
เชี่ย
อยู่ปะเปียกเปียกไปยืนเลยครับไปยืนเลย
อ๋อแต่มันไม่เป็นแก๊งก็มันเป็นเหมือนแบบครอบครัวสิบคนอย่างงี้ป่ะเชด
พอโทมัส
โคตรขาวอ่ะ
ได้ใครเอ่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ข่าวได้ใครเนี่ยป้า
ทอยมาปะทอยอยู่
ถ้าถ้าป้าไม่ข่าวเนี่ย
ได้ใครอ่ะ
เออได้ใครครับเนี่ย
ผมเข้าห้องน้ำลูกไข่นะ
อุ้ยขอบคุณห้าร้อยบิตครับพี่คิตตี้เอ้ยหรือต้องเรียกพี่บียัว
มีแอดเด็ดห้าสิบบิตทูบียัว
แก
ล่าง
หล่อ
โบนัสบิต
หล่อ
วี
หล่ออะ
ยี่สิบห้ามอบิต
มีโอ้โหไม่มีไม้เลยเนี่ยป้าถ้ามีไม้นี่โบบาเลยนะ
ก็เลือกตัวตึงมาซะด้วย
เจ็ดคนละ
มันอันนี้ก่อแตกใช่ไหมป้า
ใช่ใช่กันแต่
ถ้าเป็นบ้าค้างได้ไหมป้า
เย้
เป็ดตัวตึงเลยแหละจะบอกให้เพื่อนได้นะห้าหมัดกดไปอยู่
โอเค
ไม่ไม่ได้วะไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้
ตึงอยู่เกม
อ๋อไม่ได้
ใช่พูดไปดิพี่
ใช่แต่ว่านอกนอกนั้นโปโลครับ
เด้อเด้อเด้อ
สวัสดีครับ
ผมมันนี่
น้องน้องชายเรามา
มีมึงด้วยทางทางนี้
มา น้องน้องเขาไปเล่นนะจะครบสิบแล้วมั้ง
โอ้ผมผมผมไม่เนี่ยป้าผมไม่เห็น
พี่อาร์ต
ใช่เหรอ
พี่พี่อาร์ตเอ้ยพี่ยูเป็ดพี่
ไป
ขาดสองวะขาดสองขาดสอง
ก็มีคนถามพี่พี่ต่อยเป็นไหม
พี่พี่ต่อยเป็นแต่ว่าพี่
อ๋อ
นับหน่อยนับหน่อยนับหน่อยกี่คนละ
มีมีแปดคนเอาไป
ไม่เขา
เนี่ยพี่อาร์เธอร์คนไหนดีพี่
ไม่รู้ว่ากู
เอาเนี่ยสิบแล้วสิบ
แล้ว
กูเล็งไอ้ไปคนเดียวตอนเนี้ย
ครบยังครบยัง
บอกว่าไม่ลืม
ครบแล้วครบแล้วครับพี่ครบแล้ว
โอเคครับสู้ๆน้องสู้ๆชิวๆไม่คิดอะไรแบบว่า
คือว่ายิงแต่เป็นยิงแต่
จะแพ้หรือจะชนะเราก็เก่าเหมือนเดิมเพราะเรา ยู เอฟ ไงชิว
เรารอนะเรารอ
มีแค่สองร้อย
รอพี่พี่รอใครเอาพี่อยู่พี่อยู่
ไม่เข้า รอ
ผม
อ่ะพี่รอใคร
ผมดูว่าพี่จีบสาวเป็นอย่างเดียวเนี่ยพี่ยูเป็ด
รอรออะไรไปเขาตกปลาจีบสาว
ไปมาถึงน้องก็น้องก็ใส่พี่เลยนะต่อไป
ไม่เขาเขาข่าวลือพี่ไม่ใช่พี่ข่าวลือเฉย
ข่าวลือครับ
ข่าวลือข่าวลือ แต่ผมรู้ดีพี่พี่พี่นั่นอยู่แล้วไงฟอฟอแบบฟอแก๊งฟอทีมอยู่แล้ว
พี่หรือไงนะ
อ๋อโอเค
อะไรพี่อะไรพี่ฟาร์มอันนี้ฟาร์มสิบเข้าหนึ่ง
โอ้โหเลยเอาแล้วที่แล้วทีนี้คือยังไงเนี่ย คือคนจับกล้องเยอะเลยน่ะ
เอาเอาเลยพี่เอาเลย
เราก็ต่อยไม่โหดด้วยดิ
พี่สั่งแผนเลยพี่
เรารอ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 
มันมีหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า
แค่เป็นแชมป์ในยุคนั้น
มันใช่ใช่มันมันต้องระวังสองคนเนี้ยมันเป็นงูแหวงแน่นอน
โกแหวนรอบกัดใช่
ใช่
ไม่เปียงสั่งตัดกางเกงมาแบบพี่ได้เหรอน้อง
ใช่พี่ โตอ้วนเหมือนกันนะ
เกงโคตรเท่จริงน้อง
โอ้โหเราเรากันเองเรากันเอง เรากันเองทำไมเนี่ย
ดีพี่อยู่เป็นที่ลองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเดี๋ยวพี่ พี่พี่ไอวะ
ที่ไปไป
ว่าว่าไงพี่
ที่นี่ห้ามออกวงนะถ้าถ้าเกิดออกวงเลือดลดไวมาก
อ๋อได้พี่
เดี๋ยวบอกดิห้ามแอบห้ามแอบ
กางเกงอะไรอ่ะ
ไม่ทินเลยพี่
กาง กางเกง
เรียกชื่อแล้วสะดุ้งตลอดเลย
เออกางเกงฮิปฮอปครับพี่บียูอ่ะ ครับพี่บียูอ่ะ
ไอ้เพื่อน
จริงครับเป็นเป็นผมผมบวกนะเป็นผมผมบวก
ใช่ผมบวกผมเปิดเลยนะ เนี่ยผมเปิดเลยนะสองหนึ่งผมเปิดเลยนะ
เปิดเปิดเลยครับสองหนึ่งอ่ะชิวๆพี่
พี่โชคไอเจลเหรอพี่
เลยนะน้อง
พี่เป็นไอเจลเหรอ
ไม่ใช่นะ
ฟังฟังมึงโชคเลยฟังมึงโชคเลย
พี่โชคไม่ไม่อย่าตัดนะพี่ไม่อย่าตัดนะ
เสียงมึงอยากสุดโชคโชค
เอาไปไม่ตก
เปิดเลย
เล่นแบบไปผาไปวะ
ใครมีไม้ปะ
ไปเอาหนังยางมาร้อยกางเกงเหรอ
พี่โชคพี่โชค
มีอยู่พี่
มันคือฮิปฮอปสไตล์ แบบแฟชั่นอะ
ไม่ไหวแล้ววะ
ไม่มีไม้ด้วยเหรอ
พี่โชคใจเย็นพี่
พี่ไม่ห้ามนี่ผมวิ่งยาวนะ
นี่ผมจะล้างพี่อยู่นะพี่โชค
แต่ล้างไม่ไหว
หนักเกิน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอเคน้องโอเคพี่เข้าใจ
พี่วิ่งไวเกินไงผมวิ่งตามไม่ทัน
ขาวดำใส่กันเลยขาวดำ เฮ้ยมาเอาดำเอา
ต้องหายไปไหนอีกอะ
มันหน่วงว่ะ
ไปไป
ฉันตายได้เลยนะแต่ฉันยังไม่ตาย โอ้
พี่หมดเลยกันนะเดี๋ยวเหลือคนเดียวพี่เหลือคนเดียว
เชดเฮียโคตรเท่อะไม่ตายกูไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยคุณซับครับที่ พาพิมพ์เหรอหรือว่าพาพิมพ์ สองเดือนครับ คือแกแอคได้แอคเลยไง
เลยพี่ข้างหลังไปไม่ได้
ตัวเปิดครับพี่ควาย
เดี๋ยวหน้าจริง
ไปก็ไม่เจอพี่ ประกาศบอกแล้ว
เย็ด ได้ได้ที่อยู่นะคือได้ที่อยู่นะ
พี่โชคเขานอนอยู่เนี่ยเขานอนคนเดียวเขาเหงาเลยพี่
ลงตอรี่เหรอ นี่แคปก่อนครับก่อน
แกงอะไรกันไปบ้างวะ ไอ้แบ็ค
ครับพี่
คุยเรื่องแกงอะไรกันไปบ้างวะ
คุย เรื่องแบบทำความรู้จักกัน
เฮ้ย
แบ็คแบ็คมันบอกว่าวันนี้อาเธอร์ไม่มาเลยไม่เห็น
โอ้โห
ไม่มีไม่มี
พี่ขอโทษน้องชายที่พี่มาสายครับน้องชายนี่ก็ไม่เคยมาสายกันขนาดนั้นเฮ้ยแต่อันนี้ใครครับฮัลโหล ฮัลโหลครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับแย่ แย่เขาหล่อแย่เขาหล่อเฮ้ยเดี๋ยวดิจงเพื่อนจง
เย้
แย่
โคตรสวย
ขาวอ่ะ
โคตรสวยโคตรสวย
หล่อ
สวยของพี่
หล่อจัดอะแย่
หัวขาวฟันเหลือง
ขาวอ่ะเย้
โคตรสวย
นั่งอยู่ในอะไรนั่งอยู่ใน เอ็ม อาร์ ที อ่ะ
ตัวขาวหัวเหลือง
อ๋อโอเคครับน้องชายแหมตกใจแหม
เสื้อขาวฟันเหลือง
เมื่อกี้นึกว่าเพื่อน
อะไรนะ ไป
คนหลังหัวเหลืองพี่ ว่าไงพี่
คิดถึงกว่านี้ไหมคิดถึงกว่านี้ไหมเสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาว เนี่ยไป
พ่อพ่อผมเองพี่พ่อที่พัดภาค
ใส่ชุดนี้เลยเหรอ
พี่แกงกระเพาะปลาสวัสดีครับพี่
นั่นนั่นนั่นดิพี่
ดีกับพอปลาครับโนหนึ่ง
สวัสดีครับน้องพี่ไปขอคนอื่นมาพี่สวัสดีครับ
ใส่แล้วต้องจ่ายเงินแกงนั้นไป
อ่ะ
เมียตัวมือหนึ่งเอามาเลยน้อง
อันนี้ทำอะไรต่อพี่พี่แจ๊ด
เหลืออยู่สองพันห้าพี่ หมดทั้งตัวเลย ผมไปถอย iPhone สิบห้า Pro Max มา
เย็ด
โอ้โห มัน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 ได้อะไรบ้างพี่มันได้อะไรบ้าง
นะเพื่อน
ผมใช้ ผมใช้บีบีเพื่อน
อ่าตอนนี้เหรอพี่
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปหยิบโนเกียในรถแป๊บนึง
โอ้โหโจกเข้ามาเหนือเราอะเพื่อน
เดี๋ยวพี่
การถ่ายรูปไม่ค่อยชัดอะมึง
เดี๋ยวพี่ใช้ไอโมบายเดี๋ยวพี่ใช้ไอโมบายแป๊บนึงน้องเดี๋ยวพี่
ไปจริงเหรอวะเนี่ย
อะไรนะพี่
ขาว
ต้องหยิบซัมซุงฮีโร่หน่อยโจ
ผมขาวจังอะพี่
กูมีแต่เจสองพัน
ผมก็นึกว่าอันนี้คือขาวปกติ
มีบัตรสกินไหมล่ะไป
มีพี่มีมีมี เฮ้ยมาพี่แต่เด่นดิเท่ดิพี่
มีหมดอายุนะ
ผมเป็นอย่างนี้แหละพี่
ของ
เท่ดิ
นิดหน่อยไหมครับพี่ขึ้นอาวุธ
ขาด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 คลิปตัว